สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็เร่งอบรมเจ้าหน้าที่พร้อมสาธิตการเข้าควบคุมผู้ป่วยขณะเกิดภาวะฉุกเฉินในผู้ป่วยจิตเวช วันนี้ครับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญรองนายแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายแพทย์นพพลบัวศรีรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลศรีสะเกษและแพทย์หญิงศรียาภาอัจฉริยะสวัสดิ์หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลศรีสะเกษ ร่วมกับแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดการประชุมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการจัดการภาวะฉุกเฉินในผู้ป่วยจิตเวชสำหรับบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นนะครับเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้มีแนวทางการปฏิบัติขณะเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินจิตเวชในโรงพยาบาลและก็เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถที่จะจัดการภาวะฉุกเฉินจิตเวชได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาลในหอผู้ป่วยจิตเวชผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตและยาเสพติด รวมไปถึงบุคลากรในมินิธัญลักษณ์บุคลากรสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ กิจกรรมก็มีการสาธิตสมมุติให้มีผู้ป่วยจิตเวชเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาสองคนอาละวาดหนักนะครับและก็ได้มีขั้นตอนการเปิดการเจรจาและพยายามเกลี้ยกล่อมก่อนที่จะมีการเข้าชาร์จตัวและล็อกเพื่อควบคุมนะครับ รวมไปถึงวิธีการมัดด้วยผ้าที่เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมนะครับตามหลักการการเข้าควบคุมก่อนพานำขึ้นเปลนำไปสู่ห้องสงบสติอารมณ์ตามขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติ จากนั้นเป็นการแถลงแผนปฏิบัติการที่ทำการฝึกอบรมประชุมซักซ้อมทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ซึ่งนายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็ บอกว่าจากสถานการณ์ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันส่งผลกระทบให้เกิดภาวะตกงานขาดรายได้ตลอดจนปัญหายาเสพติดซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งระบบสุขภาพเศรษฐกิจและสังคมจนเกิดภาวะจิตเวชจากการใช้สารเสพติดและนำไปสู่ปัญหาผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ผลักดันนะครับนโยบายให้โรงพยาบาลทุกแห่งให้บริการรับผู้ป่วยไว้รักษาทั้งแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในซึ่งมีการจัดการกันอย่างถูกต้องอยู่แล้วก็ไปฟังเสียงนายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพูดถึงเรื่องนี้ครับ
จริงๆใน ผู้ป่วยที่มีลักษณะของทางจิตเวชนะครับคลุ้มคลั่งโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ รวมถึงผู้ที่เกิดจากการ ทั้งยาเสพติดทั้งสุรานะครับหรือว่าเกิดจากตัวโรคของเขาเองเนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับหน่วยบริการทุกแห่งเนี่ยเราเจอเป็นระยะระยะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรา มีการจัดการครับส่วนใหญ่เราก็จะได้จัดการกันอย่างถูกต้องอยู่แล้วหรือว่าความรุนแรงเนี่ยไม่ได้มีความรุนแรงถึงขั้นมีถืออาวุธมาไล่ทำร้ายนะครับเราก็สามารถจัดการกันได้ดังนั้นจะเห็นว่าเราคุ้นเคยกันอยู่เพียงแต่ว่าในบางส่วนนั้นที่มีการผิดพลาดอาจจะมีการที่ ด้วยความตกใจนะครับด้วยความที่ไม่คุ้นเคยประสบการณ์น้อยก็ยังมีบ้างแต่ว่าส่วนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ได้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติของเราได้อยู่ครับ
พงษ์พัฒน์ ไตรพิพัฒน์ภาพข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน